คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
มาครับเพื่อนๆครับโอเควันนี้อยู่ในเกมเอ่อ Captain's Bounty ครับผมนะมา ลุยกันเลยครับมา เดี๋ยวขอเลือก bet ครับ bet สามสิบบาทแล้วกันครับ ไอ้ bet หกบาทครับขออภัยเป็นหกบาทครับแต่ว่าเป็นปั่นอัตโนมัติสามสิบทีนะโอเคนะครับโอเควันนี้มาทุนน้อยครับทุนแค่สามร้อยบาทครับผมนะโอเค มาดูกันว่าจะปังหรือพังกันนะครับนะครับท่านผู้ชมครับ มาครับมาลุยกันเลยครับท่านผู้ชมครับ มาวันนี้มาพร้อมกับเทคนิคการเล่นเกมสล็อตนะครับก็โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอสงวนสิทธิ์ไม่เอาเข้ามาแล้วกันนะครับแต่ว่า บอกไว้ตรงนี้เลยว่าเป็นเทคนิคที่ จะทำให้เราเล่นสล็อตได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับผมนะโอเค มาลุยกันต่อครับขายไปแล้วครับโอเค นะครับก็ สนใจครับก็อย่าลืม add ไลน์ตามไลน์มานะครับอ่ะอุ้ย scatter มาไหม scatter มาไหม มันนิดเดียวจริงๆครับผมโอเคมาต่อกันโอเคก็คือสนใจนะเป็นเทคนิคการเล่นสล็อตแล้วก็ อยากเล่นเกมนี้ครับสามารถเอ่อ add ไลน์นะตามไลน์แอดนะครับเดี๋ยวก็ผมจะขึ้นไลน์ไว้ให้บนหน้าจอแล้วกันครับก็เดี๋ยว add ไลน์ตามกันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้บนหน้าจอนะ โอเคครับผมมา เข้าเรื่องของเรากันต่อครับมา กัปตันครับโอเคได้มา สี่จุดห้า บาทนะ วันนี้ผมเล่น bet น้อยนะครับ bet หกบาทนะ มีทุนมาแค่สามร้อยบาทครับมาดูว่าเราจะบวกได้หรือเปล่าครับ scatter ก็ <laughs> scatter ไม่มาครับ ที่เดียวจริงๆนะ มาตายที่แล้วก็หมุนไปหนึ่งช่องครับผมนะไม่มาให้ครับ คูณสามอืมสิบสองบาท เรื่อยๆครับ อย่าใจร้อนนะผม โอเคได้มาเก้าบาทนะผู้ชมครับ ไป นานๆใจเย็นครับผมนะเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นนิดนึงครับผมนะ การที่เราจะเล่น สล็อตน่ะเราต้องใจเย็นนะไม่ใช่แบบว่าเราแบบใจร้อนแบบไม่ได้แล้วทีเราไปปรับ bet ขึ้นแบบหกบาทเป็นแบบ bet สามสิบสี่สิบนะแป๊บเดียวหมดแน่นอนนะถ้าเรามีทุนน้อยนะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อ เอ่อใจเย็นๆนะคุณคุณได้แน่นอนครับถ้าคุณถ้าคุณใช้เทคนิคคุณได้แน่นอนครับ วันนี้ผมเล่นเป็นหกบาทนะ มา ต้องใจเย็นๆครับผมนะเกมนี้มันมาทีมันมาทีเยอะครับแต่มันไม่ค่อยมาบ่อยนะมันมาทีมันมาทีเดียวแบบเราถอนเลยประมาณนั้นเยอะผมนะ เรื่อยๆครับใจเย็นๆมา อุ้ย scatter มาสองเงี้ย วาย ไม่มีตัวเชื่อมเหมือนครับ A มา Triple A K มา อืมสิบกว่าบาทนะ โอเคเดี๋ยวผมขอปรับ bet แล้วกันนะเป็น bet สักสิบบาทเลยครับโอเคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ผมจะไม่เพิ่มขึ้นเยอะมากนะผมจะเพิ่มขึ้นขึ้นขึ้นได้ทีละนิดเดียวนะครับจากหกบาทเป็นสิบบาท สิบบาทอาจจะเป็นตั้ง bet สิบสองบาทประมาณนั้นคือเพิ่มขึ้นทีละนิดทีทีละนิดทีละนิดครับไม่เพิ่มแบบเยอะมากมายครับ แต่มันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะการที่เราเล่นแล้วพอเราแตกเราจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะ แต่ต้องรอมาแตกค่อนข้างจะประมาณนึงก่อนเราค่อยเพิ่มเพิ่มดีกว่าประมาณนั้นครับ เรื่อยๆครับ ไป หมุนมี scatter มาเป็นลังครับ <laughs> ไม่ร่วงครับผมนะ สิบเจ็ดบาทนะผู้ชมครับ วายมา เจ็ดจุดห้า บาท คูณสองครับไปคูณสามเลยมาอืมยี่สิบบาทก็ยังดีครับ แต่จริงๆถ้ามันมาทีละยี่สิบบาทมันก็ได้อยู่นะแบบหมุนทีละยี่สิบบาทเราก็ได้กำไรนะอุ้ยนี่ไง scatter มาสองตัวอีกแล้วครับผู้ชม มันไม่มันไม่ให้ง่ายในเกมนี้นะ สามบาท ลึบๆครับ อุ้ยอุ้ยสองตัวอีกแล้วนะครับอืม อย่าลืมนะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากอยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเออ add ไลน์นะเดี๋ยว add ไลน์ตามไลน์แอดมานะครับแต่ผมขึ้นมาให้แล้วกันนะ add ไลน์ตามมาก็พอครับ คิวมา คิวมา อือหือ โอ้ เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆครับผม อย่าลืมนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไลน์แอดมาให้นะเดี๋ยวขึ้นไลน์แอดไว้ตัวใหญ่ๆเลย add ไลน์ตามมาก็พอครับโอเค มูเบ็ดเหลือน้อยละแต่ผมจะไม่เป็นไรผมคิดว่ามันน่าจะมาละโอเคสิบสองบาทโอ้ยยี่สิบโอ้สี่สิบบาทเลย คูณสามไปโอ้สามสิบนี่ผมว่ามาแน่นอน เจ็ดสิบห้าบาทมีไหม โอ้ยมาเรื่อยๆครับ ยังไงต่อครับ A มาอุ้ยเนี่ยเราเก้าสิบห้าบาท โอเคครับโอเคครับต่อชีวิตได้ครับ สองบาทมา วี วาย มา Y เชื่อมกับ A ครับ เป็นสามบาทโอเคคูณสามและเจ็ดบาทนะผู้ชมครับคูณห้าแล้วหนึ่งร้อยห้าบาทโอเคคุ้มครับถอนครับคุ้มแล้วครับถอนแน่นอนครับ ถอนครับผม โอ้โห เอาว่าถอนครับนี่ครับ แปดร้อยกว่าบาทนะครับก็ เราก็โตมาเลยครับผม ประมาณนี้นะครับก็สนใจนะครับสามารถ add ไลน์นะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์ตามแหลกมานะครับโอเค วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปถอนตังก่อนครับห้าร้อยกว่าบาทแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ